อยู่ในอาการสำรวมนะครับ ประนมมือขอพร เราชื่อจริงนามสกุลอะไรยังไงประกอบอาชีพธุรกิจการงานอะไร อยากจะขอพรหลวงปู่ ลูกหลานพากันมาแต่ไกลอธิษฐานจิตอธิษฐานตั้งใจเอานะครับ อาจารย์เปา เอาเปล่งเสียงสาธุพร้อมกันครับ สาธุ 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 นะหลวงปู่อารมณ์ดีแต่เช้าส่งรอยยิ้มให้ลูกศิษย์แต่เช้าเลยครับ หลวงปู่ก็จะเดินมานะครับ ประนมมือเราจะไม่ถวายของอะไรนะครับ ยิ้มให้หลวงปู่พนมมือสาธุเอานะครับ อืมอารมณ์ดีแต่เฒ่าแต่เศร้าเลยผู้เฒ่านะครับ อืมของประจำตัวที่เราจะเห็นอยู่ตลอด หนึ่งไม้เท้า สองแว่นตา สามประคำสองเส้น สี่ล่าสุดของชิ้นใหม่ก็คือพัดครับ <laughs> เจ้าหน้าที่กางร่มให้หลวงปู่นะครับ สาธุ สาธุ